ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> เสร็จแล้วครับขอเชิญทายได้เลยครับว่าบอลเนี่ยอยู่ในถังไหน ถ้าทายถูกเนี่ย รับเงินตามจำนวนที่แทงได้เลยครับ ทึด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 
ฉันว่าอันขวา
ขวา
ผมก็วานขวาเหมือนกัน
ขวา
งั้นผมก็ทายว่าลูกบอลอยู่ใบนี้แหละ
ถ้างั้นผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ ปั๊บ
โอ้อะไรวะ ฉันว่าฉันดูดีแล้วนะ
นั่นดิ โกงปะเนี่ย
โกงเกินอะไรอะครับพวกคุณดูไม่ดีกันเองต่างหาก อยู่นี่ <laughs> เห็นไหมล่ะครับ เอานะคุณ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง <laughs> อีกสักตามไหมล่ะครับ
เออไม่เอาไม่เอาอะเลิกเลิกเลิกไปเถอะพี่เดี๋ยวโดนเถ้าแก่บ่น
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำอะไรกันหรอ เล่นเสี่ยงดวงเหรอเฮ้ยฉันชอบอ่ะขอเล่นด้วยคนสิว่าแต่มันเล่นยังไงหรอ
ไม่ยากเลยครับแค่ผมจะลูกบอลเนี่ยใส่ไปในถังนี้นะครับแล้วคุณก็ทายนะครับผมจะหมุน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 ถ้าคุณทายถูกว่าลูกบอลอยู่ถังไหน คุณก็ได้รับเงินไปเลย2 เท่า
โอ้ยดีจังเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นฉันชอบถ้าอย่างนั้นเล่นเลยดีกว่า
เฮ้ย จะดีเหรอเธอ พวกเราเล่นกันมาแล้วยังทายไม่ถูกเลย
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันอยากลองอ่ะฉันพร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นเล่นเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ดูนะครับดูนะครับ ป๊าบพร้อมนะ เฮีย ป๊บป๊บ ป๊บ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  เฮีย
งั้นทายเลยนะจ๊ะ
เชิญครับ
อันไหนดีเนาะอันนี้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 ดีกว่า
อันนี้นะครับ เฮ้ย
เย้
โอ้โห
ฉันทายถูกด้วยอ่ะเห็นไหมฉันเล่นครั้งแรกเองฉันก็ทายถูกแล้วเนี่ย
1 2นี่ครับ เงินของคุณ
พี่ นี่ถ้าเกิดเราวางเงินตามผู้หญิงคนนั้นน่ะเรารวยแน่เลยพี่ว่าไหม
ฉันก็ว่างั้นแหละ
เอาละครับ รอบต่อไปจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ คุณสองคน จะเล่นด้วยไหมครับ มานะ พรึบ พรึบพรึบ เริ่มนะ ฮิฮ่า ฮึบ ฮึบ สอง ฮึบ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  ฮิฮ่า เชิญแทงได้เลยครับ
เอาใบนี้แหละใบเดิมนี่
มีคนทำไหมครับไม่งั้นผมจะเปิดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนครับ
โอ้ยอะไรเนี่ย วางแค่เนี้ยนะมันจะไปรวยได้ยังไง ดูอย่างฉันเด็ฉันยังทุ่มหมดตัวเลย วางให้หมดหน้าตักไปเลย จะได้รวยๆไง
เปิดเปล่าเปิดเปล่า
เอา อ้ำอึ้งลังเลอะไรแล้ววาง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 เลยวางเลยหมดหน้าตักเลย
ถ้างั้นไม่มีใครวางผมจะเปิดแล้วนะครับ
เฮ้ยพวกนายคิดดูดีๆนะเว้ย วางหมดหน้าตักเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าทายถูกขึ้นมาเนี่ยได้เงินคืนเลยนะเว้ยรวยเลยนะเว้ย ยังไงวางดิ
ถ้างั้น ผมเปิดแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่ เอาวะกู เรียบร้อยครับเปิดเลยพี่
มันต้องอย่างนั้น
ลุ้นลุ้นลุ้น
ถึงหน้าไม่มี ว้าเสียดายจังรอบนี้ไม่มีใครถูกเลยเพราะลูกบอลอ่ะ ไออยู่นี่
นี่แก ไหนแกบอกเชื่อแกแล้วมันจะดีไงนี่อะไรอ่ะพวกเราสองคนหมดตัวแล้วเนี่ย
อะไรของแกวะอย่ามาว่าฉันนะเว้ยฉันก็เสียเหมือนกันไม่เห็นหรือไง
พวกแกสองคนไม่ได้รวมหัวหลอกฉันใช่ไหม
เฮ้ยเสียแล้วอย่ามาพานดิวะ
นี่ไงเนี่ยพวกแกบอกไม่ได้โกงไงไอตัวบ้านั้นวิ่งไปแล้วนะพวกแกเอาเงินนี้คืนมาเลยนะ
นี่บอกนะว่าพวกแกรวมหัวกันเอาเงินฉันคืนมา
คืนให้โง่ดิขอบใจนะเว้ยสำหรับเงินเนี่ย
เฮ้ยเอาเงินฉันคืนมาไปดิ
โอ้ยอย่าหนีเว้ย
เฮ้ยเอาเงินฉันคืนมาเอาเงินฉันคืนมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันว่าเราไปแจ้งความกันดีกว่า
ไปดิพี่ไม่ไหวแล้ว
ไป
ไป
<laughs> ดูสิว่างวดเนี้ยได้เท่าไหร่ <laughs>
โอ้ยเงินดีเหมือนกันนะเนี่ยป่านนี้ไอ้พวกนั้นอะจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ
เฮ้ย แล้วแกจะไปสนใจมันทำไมอ่ะแค่เราหลอกกันเพื่อมันมาได้อ่ะก็โอเคแล้วจริงไหมไอ้ก้าว
ใช่สิพี่ <laughs>
<laughs> เฮ้ยถ้างั้นพรุ่งนี้ เราไปหลอกมันใหม่ดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้ ใครมันจะโง่ให้เราหลอกซ้ำสองเราป่านนี้อ่ะไอ้พวกนั้นมันคงเอาไปบอกพวกเพื่อนๆที่ไซต์งานแล้วว่าพวกเราอ่ะไปหลอกมันฉันว่าเราไปหลอกที่ไซต์งานอื่นดีกว่าไหม
จริงพี่ข้างหน้ามีไซต์งานก่อสร้างอยู่ มีบ้านคนงานด้วยเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าพี่พรุ่งนี้
งั้นพรุ่งนี้ เราใช้แผนเดิม
เอ้ยจัดไปไอ้ก้าว
ครับ
พรุ่งนี้เจอกัน10 โมงนะเว้ยแล้วก็เตรียมโคลนไปให้พร้อมแกทาโคลนเนี่ยแล้วแกก็แอบให้ดีๆนะเว้ยเผื่อมีใครมาเห็นแกกับพี่มดเนี่ยพวกเราจะซวยเอา
ได้เลยครับ
<laughs> แต่จะว่า ตอนเนี้ย เราไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกนั้นตามมาเดี๋ยวจะซวยเอา
ไป
ไปเลยครับ
ไปเลยครับ
ที่แท้ไอ้พวกนี้ก็เป็นนักต้มตุ๋นนี่เอง พรุ่งนี้พวกแกคิดจะไปหลอกชาวบ้านอีกเหรอ ไม่ได้แอมหรอกเว้ย ฉันนี่แหละจะจัดการแกเอง ไหนพวกมันบอกว่าจะมาที่ไซต์ก่อสร้างไงวะ
มันยังไม่มากันอีกว่า
ดีนะที่ฉันติดยาถ่ายมาด้วย ทีเนี้ย แกเสร็จฉันแน่
อุ๊ย อุ๊ย เอามาท้องเสียอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้แล้วพี่มดกำลังจะมาด้วยโอ้ เอ้ย ไปก่อนแล้วกันน่าจะทันอยู่ เฮ้ย มาแล้ว โอ้ปีกขวามาแล้วโอ้ย ปีกซ้ายโอ้ย เฮ้ย ก่อนตาย มานี่ โอ้ย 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 เฮ้ย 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 ชิบหายแล้วเอ้ย ช่วยด้วยครับมีใครอยู่ข้างนอกไหม ช่วยด้วยครับ เฮ้ยมันล็อกยังไงวะ ช่วยด้วยครับ ตายแน่เลยแล้วพี่มดก็รออยู่ด้วยโอ้ย ตายแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาโอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย มีใครอยู่ข้างนอกไหมครับ เฮ้ย มันล็อกได้ไงวะ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
คราวเนี้ยพวกแกไม่รอดมือฉันแน่
ได้เวลาละ <laughs> เดี๋ยวเธอไปหลบก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาทีหลัง
โอเค
เฮ้ย เหมือนเดิมนุ้ยไอ้ก้าว เอามาเลยจ้ามาเลยจ้าใครที่อยากรวยเชิญมาทางนี้เลยจ้าเพียงแค่คุณทายว่าลูกบอลอยู่ในถังไหนถ้าทายถูกรับไปเลย2 เท่ายูฮู มาเลยมาเลยแล้ว ใครอยากรวยทางนี้เลยจ้า เข้ามาเลยเข้ามาเลย นี่คุณ มานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนเร็ว อยากรวยหรือเปล่าอยากรวยเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาอย่างงงอย่างงงเข้ามาเลย นี่ แค่ทายว่าลูกบอลน่ะอยู่ในถังไหนตาดีๆมองอยู่ถังไหนได้เงินไปเลย2 เท่าเอาไหม
เอ้าพี่โถย้ายมาอยู่นี่เองฉันก็ตามหาแทบแย่
สวัสดีครับ เอ๊ะ นี่ คุณคนเมื่อวานนี่ แหมจะมาเสี่ยงโชคอีกใช่ไหม
ใช่แล้วเมื่อวานเนี้ยฉันแทงตาแรกนะฉันก็ได้เงินไปตั้งเยอะแน่ นี่ไงฉันกะว่าวันนี้ฉันจะมาแทงเพื่อจะได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อสร้อยทองใส่กับเขาบ้างอะ <laughs>
แล้วผมต้องทำยังไงอะพี่ผมเล่นครับผมเล่น
เฮ้ยได้เลย ถ้าสายตาดีนะรับรองรวยแน่นอนถ้างั้น เรามาเริ่มกันเลยไหม
ครับ
ดูนะดูนะ ฟึบ เริ่มมานะ ฟึบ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  เลือกเลย
ฉันว่านะมันต้องอยู่ถังใบนี้แน่ๆเลยถ้าอย่างนั้นฉันแทงอันนี
โอ้โห้เยอะซะด้วย
เอ้า ลังเลอะไรไม่ต้องลังเลเชื่อฉันเมื่อวานนะฉันเล่นตาแรกนะฉันได้กลับมาตั้งเยอะแน่ แทงเลย
นะ ฉันตามด้วยจ้ะ
ถ้างั้น ผมจะเปิดแล้วนะครับ
เปิดเลยเปิดเลย
ตึงแม่ ฮะ
เฮ้ย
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 กุญแจมือมาได้ไงอะ
กุญแจมือ ไอ้เก้ามึงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์พวกแกถูกจับแล้วแหละ
เฮ้ย
จับผู้หญิงคนนั้นที่
ตำรวจมาได้ไงวะเนี่ย
ปล่อยนะเว้ยมาจับฉันทำไมเนี่ย
แล้วไอ้เก้าไปไหนเนี่ยแกเป็นใครวะ
เออ แล้วนี่แกไปจับเขาทำไมอ่ะ
ผมเป็นตำรวจครับ ส่วนไอ้พวกสองคนนี้เนี่ย ก็เป็นนักต้มตุ๋นที่จะมาหลอกเอาเงินพวกคุณไงล่ะครับ
แกแต่งตัวเหมือนคนบ้าแล้วยังไปได้ต้มตุ๋นอีกเหรอฮะ
เฮ้ยช่วยไม่ได้เว้ยก็พวกแกอยากโลภเองนี่หว่า
นี่ครับเงินของพวกคุณ
คุณตำรวจครับจับมันติดคุกยาวๆไปเลยนะครับให้มันไปบ้าในคุกต่อ
ไปได้แล้วไปหยุดไวๆ
ไม่อยากไปอ่ะ
หยุดไวๆได้แล้ว อ๋อแล้วก็อีกอย่างเพื่อนของแก ที่มันทาตัวเหมือนตัวประหลาดอ่ะมันโดนลูกน้องฉันจับไปแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ
โอ้ยไอ้เก้า
ไปเลยไป ไป
ไอ้เก้า
ไป ไป
โอ้ย เกือบไปแล้ว นี่เงินทั้งเดือนเลยนะเนี่ย เนอะ
จริงด้วยพี่
นี่มึงรู้สึกเขาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ยัง